ดีครับ
ดีมากดีมาก
อ้าวติดตาม Polycat ได้ที่ไหนอย่างไรอยากจะฝากไว้ไหมครับ
อ่ะฝ่ายขายฝ่ายขาย
ติดตามพวกเราได้ครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โพลีแคทแบนด์ ครับผม
ครับผม
Instagram ก็เช่นเดียวกันครับ
อ่า
เช่นเดียวกันนะฮะตอนนี้ก็ต้องขอเสียงปรบมือนะครับ
อ่าครับผม
Polycat อีกสักครั้งหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ
นะ ตอนนี้เดี๋ยวให้ Polycat ลงัไปพักกันสักครู่ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับขอบคุณครับบริการครับ
แหมเก๋มากเลย
ครับผม
ไม่ลงทางเดียวกันด้วย
นี่ไม่ผมเห็นเสื้อผ้าเขานี่เหมือนแบบ
แยกกันไป ครับ
ยุคแบบรัสเซียอะไรเงี้ยมั้ย
ยุคอาเซียใช่ไหม
ใช่ไหมเหมือนแบบ
ยุคเก้าสิบ
เออ
เวอร์ซาเช่หรือเปล่า
เวอร์ซาชิเออชุดแบบว่าแบบป๋าๆหน่อยอ่ะ
ยุคนั้น ใช่ไหม
เออแล้วก็เล่นดนตรีแบบ eighty eighty ให้คนแบบ
โอ้
โยกโยกเก่าๆครับผม
คือ ความเก๋ของวงนี้นี่ทะลุยอดทะลุเป้าจริงๆอ้าวอยู่ดีก็ลมแรงพี่สองคราวนี้จากเพลงหนึ่งเนี่ยนะฮะที่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์อย่างองศาที่ต่างกันของ
เออ ทะลุเป้าเลย ทำไม
The Mud
อ้าวพี่เดี๋ยวมา
ถูกเรียบเรียงใหม่โดย Polycat ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง
ตอนนี้มีอีกวงหนึ่งพี่
ขยับไปหน้าเก้าหนึ่ง
มีวงเหรอฮะ
โหวงนี้บอกเลยขออนุญาตเหลานิดนึงเอาให้แหลม
ยังไงยังไง
ปีที่แล้วเนี่ยวงนี้เนี่ยนะฮะได้รับการพูดถึงทั่วทั้งโลก
เออ อ๋อ
พูดเยอะมากเลย
ครับผม
คือทุกคนเนี่ยพูดถึงวงนี้ไปในทางเดียวกันหมดเรียบร้อยถึงขั้นว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยออกมาประกาศนะครับภาวะฉุกเฉินว่าเราเนี่ยจะต้องตระหนักเรา
ครับผม เดี๋ยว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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ชื่อวงพ้องกันเฉยๆเออไม่ได้โกอินเตอร์แบบนั้น
พ้องกันเฉยๆนะ ไม่ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันอันนั้นเป็นเป็นโรคระบาดสองบาทอะไรของเขาไปคนละอันคนละอัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ ก็จะเล่นกันนะ
เออก็อยากจะเล่นครับผมเออ
นะฮะ ก็เป็นวงใต้ดินมาก่อนแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวงร็อกระดับแนวหน้าของประเทศไทยเลย
ถูก โอ้โห แฟนคลับนี่เพียบเลย
ครับ
ฮะแล้วก็ร็อกกันแบบดุเดือดด้วย
โอ้โหดุเดือดมากเลยพี่
นี่ อาจจะแต่เดี๋ยวได้พบกับเขาแน่นอนใช่แต่ว่าตอนนี้เห็นในมือไหม
ใช่แล้วครับ โอ้โหพี่สองมีอะไรมา
เขาเรียก เขาเรียกของอะไรนะ
ของอะไรพี่
ของพรีเมียมหรือเปล่าเรียกถูกป่ะ
ของพรีเมียมพี่
พรีเมียมของขวัญของที่ระลึกอะไรเงี้ยเหรอเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กระดานอันนี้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 อ่า
ใช่ โอ้โห อันนี้ นี
อะไรอ่ะมันคืออะไรอะฮะ
่ อันนี้เนี่ยพี่
ผมไม่ทันผมเกิดไม่ทันอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า
อะไรฮะ
เทปคาสเซ็ต
เทปแคสเซ็ต
อ่า
ทำไมมันคืออะไรฮะแคสเซ็ตมันคืออะไรฮะ
cat เนี่ยเป็นแมว
บ้า
cat เนี่ยเสร็จเจ้า
เดี๋ยว
dog เนี่ยอาจจะไม่เสร็จ
เออ ไม่ได้เตรียมด้วย
ไม่ใช่ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ใช่
ครับผม
เป็นพรีเมียมให้รำลึกถึงบรรยากาศนะตอนนั้นเมื่อ
เออ
ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยใครเคยฟังเพลงจากคาสเซ็ตบ้างยกมือหน่อยอ่าทุกคนเลย
เออ ไหน
ยังไม่ได้บอกว่ายกมือแล้วให้
เห็นยกกันสามสี่คนเนี่ย
โห ยกกันแบบเร็วมากเลยอ่ะเหมือนยกแล้วปุ๊บแจกปั๊บอ่ะ
ทันเหรอทันเหรอน่ะ
ทันทุกคนเลยใช่ไหม
โอ้โห
พี่สอง
ทำไม
เล่นเกมแจกสักนิดหนึ่งดีไหมเพราะว่ามีพี่ๆสื่อมวลชนส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะ
ได้ ก็กดนี่
อ่ะ
ได้ไปแล้วกับ press kit ของพี่ๆ
ได้ไปแล้ว
อืม
สื่อมวลชนแล้ว
จริงๆเขาแจก
ได้เลย
ก็มี
เขาแจกคู่กันคุณเต๋อมีอันนี้แล้วมีดินสอ
ครับ
อืม
ด้วย
อ๋
ออโต้
เออไม่ได้ไปจดงานนะ
อ ให้เราเราเอามาเป็นคำถามดีไหม
ทำไมอ้าวกำลังจะเฉลยเลย
คือถ้านี่เตรียมกันหรือเปล่าไม่ได้เตรียมกันใช่ไหม
อ้าวไม่ได้เตรียมไม่เตรียมอ้าวแจกแจกแจก
แจกดีกว่า
ครับผม
ให้พี่สองถามพี่สองรู้แล้วล่ะเมื่อกี้ผมบอกว่าดินสอให้เป็นโจทย์พี่สองจะตั้งโจทย์ว่า
จ้ะ ตั้งโจทย์ว่ามีเทปแคสเซ็ตใช่ไหมฮะแล้วก็มีดินสอใช่ไหมฮะสองอย่างเนี้ย เอามาทำอะไรคู่กันน่ะเออ
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะหาว่าโกหกผู้บริโภคอันนี้เนี่ยอยู่ในกล่องเทปคาสเซ็ตนะฮะแต่ว่าข้างในเป็นสมุดโน้ต
ทำไม ทำไม จ้า เอาเหรอ
แหมเป็นสมุดโน้ตเป็นรูปเทปคาสเซ็ตด้วย
เอาดินสอมาเอาดินสอมาเขียนนะเด็กเอาเอามาเขียนจดโน้ตนะเด็ก
อย่าไปเฉลยสิพี่เดี๋ยวเขารู้หมด
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เออไม่ใช่ถ้าเป็นแคสแคสเซ็ตจริงเงี้ยแล้วมีดินสอหนึ่งอันเอามาทำอะไรคู่กัน
เอออ้าว ครับ เออแต่ว่ามันต้องให้ได้บรรยากาศที่สองห้าสามแปดบอกแล้วว่าเป็นยุคเราโดด
เออ ยังไง ครับผม
สองห้าห้าแปดเป็นยุคดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดเลย
จะตอบเนี่ยขอให้คนที่อยากจะตอบและรู้คำตอบดาวน์โหลด โอ้ยเงียบเงียบทั้งงานเมื่อกี้รู้สึกได้ว่ามีลมพัดมาเบาๆตรง
เนี่ย ผมว่า ผมว่าไม่ต้องคำถามหรอกแคสเซ็ตเขายังไม่รู้เลยมันคืออะไร
เอากระโดดพี่
แคสเซ็ตคืออะไรเขายังไม่ทันเลยฮะทันเหรอ
ทันน่าจะทันนะ
อ่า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 
รู้คำตอบกระโดดดีกว่า
อ่า จริงเหรอ
เออเหมือนแบบเอาเตอไงเอาเตอไง
แหมเรามันก็
อ่ะคำถามย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ดินสอ
จ้า
กับเทปคาสเซ็ต
จ้า
ดินสอใช้ทำอะไรถ้าใครตอบได้นับหนึ่งสองสามแล้วกระโดดเลยอ่าพี่สอง
มา อ่า ครับผม
นับเลย
หนึ่งสองสาม อ้าวมีพี่
คนโดดกันเยอะมาก
มีพี่อยู่ข้างล่างอยู่คนหนึ่ง
มองไม่เห็นเดี๋ยว
ผมว่าเขาไม่ทันแคสเซ็ตกันแน่ๆอ่ะมีพี่นี่นะเชิญนะเชิญนะ
อ่ะเชิญเลยครับ
เชิญนะ เรียนเชิญเรียนเชิญเอ๊ะขึ้นทางไหนดี
อ่าเรียนเชิญ